มาเริ่มต้นกันกับข่าวแรกนะครับ ไปดูกิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินะครับ ไปกันที่จังหวัดระนองก่อนนะครับประสบนิกรชาวจังหวัดระนอง รวมกิจกรรมเทศมหาชาติเวสสันดรชาดก เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2567 ครับ และว่าเทวสุวรรณคีรีวิหารพระอารามหลวงตำบลเข้านิเวศอำเภอเมืองระนองจังหวัดระนอง มีนายนฤทธิ์นิรามัยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง เป็นประธานในกิจกรรมเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2567 พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการ และพุทธศาสนิกชนเข้ารวมครับ
ค่ะ
ครับผม
โดยในการจัดกิจกรรมเทศน์มหาชาติเวสสันดรชาดกค่ะเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ก็เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 2 เมษายนนับเป็นโอกาสที่ดีค่ะที่พระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าค่ะจะได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณด้วยการบำเพ็ญคุณงามความดีถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงสร้างคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติอย่างอเนกอนันต์ค่ะอีกทางเพื่อเป็นการส่งเสริมการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในวาระโอกาสสำคัญดังกล่าวพร้อมทั้งส่งเสริมให้ประชาชนในจังหวัดระนองค่ะได้รวมกันทำความดีถวายพระราชกุศลแสดงออกถึงความรักชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์และธำรงรักษาไว้ให้สืบมั่นคงสืบไปค่ะ